อ่ะ
แอบรีวิวเนี่ยแอบรีวิวเนี่ย
ใช้ที่ยังครีมกันแดดเจ๊ยังเลยไปเอามาทาก่อนจะปิ้งหมูต้องทาครีมกันแดด
อยู่นี่ไงเรียกมาเลยเรียกมาเลย
หมูขายหมูแป๊บนึง
อ่ะ
หมูขายหมู
ช่วยหมูหมูขายหมู
อร่อย
บอกพี่หมูมาช่วยทุกตำแหน่งเหมือนกัน
ข้าวเหนียวเนี่ยนึ่งนึ่งเพื่อรอหมูเลยนะเหนียวอร่อยมากอะไรสูตรเนี้ยเพิ่งจะปรากฏการณ์
อยู่ไหนคนก็รุมเพื่อนๆพี่ญาที่อยู่ไหนคนก็รุมจริง
ทั้งหมูทั้งเนื้อ เนื้ออยู่เตาโน้น
โอ้ยมีแรงไม่มีแรงปิ้งกินน้ำลำไยก่อน
อ่า
ขอให้หมูให้หมู
แม่ สิบบาทจ้ะ
สิบบาท
สิบบาทจ้ะ
พี่ญามาตรงนี้ก่อนนะรอนะ
มีเท่าไหร่ห้าร้อยไม้
หมดไปแล้ว
พี่ญา
ชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว
ข้าวเหนียว
สีน่ากินมากเลยเพื่อน
ที่คีบที่คีบ มาก่อนใครมาก่อน
นี่มาตั้งแต่พี่ญาเอาเตาแก๊สมาวางอ่ะ
แล้วพี่ญาจะรู้ไหมใครมาก่อน
แล้วหนูอ่ะหนูมาตั้งแต่หุงข้าวเหนียวอ่ะ
สุดท้าย
หนูว่าสุดท้าย
วันนี้พี่ญาไม่ปิดโรงงานอย่าเพิ่งกลับบ้าน
ใช่กลับบ้านด้วยดูเลย อยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมนี่เราอยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูว่าอัปเดตหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างไปมันเรื่องมาวันธรรมดานะแต่วันธรรมดาดูคนเดี๋ยวข้างหลัง คนอย่างแน่นเลยไปดูฮะไปไปเลยไปเลยลุยไปเลยไป
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ญากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดังแน่นอน
แบ่งๆกันจ้าไม่เป็นไรจ้าสับไปสับมากันจ้า
ค่อยๆใส่นะเอ็ม
ไม้ข้าวเหนียว
หนึ่งนะแป๊บนึง พอพอพออย่าใส่เยอะ
ของหนูสิบค่ะ
ดูไม่ทันพอก่อนเอ็ม พอก่อนพอก่อน ใส่ทีละนิดอย่าใส่ทีละเยอะน้ำอ่ะ
หมูปิ้งโบ๊ะบ๊ะ อยู่ไหนคนก็รุมเนี่ย สิบห้าไม้เอ้ยสิบห้าบาท เนื้อปิ้งสิบห้า หมูสิบสองเนื้อสิบห้าแต่วันนี้พี่ญาขายสิบบาท
พูดไปด้วยค่ะเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
วันนี้โปรโมชั่นเพื่อนเพื่อน โปรเปิดร้านเพื่อนพี่ญาขายสิบแค่สิบบาทนะ
ข้าวเหนียวโคตรอร่อยอ่ะ
เพื่อน
แปดสิบเก้าสิบ ไปก่อนนะ ไปกินแบ่งๆกันก่อนแบ่งๆกันก่อนย่างเนื้อแล้ว
อ่าเตาเนื้อมาแล้วจ้า
เนี่ยมาเลยสิบเตา
<laughs>
สองบาทนะ
เนื้อเท่าไหร่เคลียร์ก่อน
เนื้อสิบห้า
เนื้อสิบห้านะโอเคเนื้อสิบห้า
ไม่ลด แต่ว่าวันนี้หมูนะคือลดให้แค่วันนี้วันเดียว
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าย่างออกแล้วมันก็ยังใหญ่
ใครกินเนื้อนะฮะอยากให้ลองเลยนะฮะ signature ของโบ๊ะบ๊ะเลย
เนื้ออร่อยมาก อ่าเนื้อกำลังตั้งเตา
เนี่ยเพื่อนดูเอฟ
ร้อนน้ำลายเออเออ
ซี ไอพี่ยาดูเทคนิคป่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วต้องต้องเช็ดเตาด้วยเพื่อนงั้นติด
พี่ยามีเช็ดเตาด้วย
ถ้ามันถ้ามันเช็ดเตาติดเพื่อน
ตัวจริงตัวจริงอันนี้ แม่
แม่ไปดูก่อน ย่างเลยย่างเป็นดิย่างเนื้อดิย่างเนื้อ ไปย่างเนื้อ ย่างหมูย่างหมูไป
เตานี้เตาเนื้อ
มีเนื้อครับมีเนื้อครับ ป้ายขึ้นเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเตาใหญ่กว่านี้ไหม
ดับเหรอ เร่งไฟนี่
มาเดี๋ยวพี่ยาเร่งให้
จะสุดแล้วเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้เร่งอันนี้ออก เร่งไฟ เร่งไฟอย่างนี้
เร่งเป็นกลางเร่งเป็นกลาง
เอาเร็วปิ้งให้ทันแล้วกันนะเร่งแล้ว ยาวไม้เข้ามาเยอะดิตรงนี้ตรงนี้
ลูกค้ามาอย่างไม่ทันเลยเพื่อน พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ต้องจัดบัตรคิวแล้วงานนี้ดูรูปการแล้วเนี่ย
ต้องจับบัตรคิวนะไม่งั้นไม่ได้เราจะไม่รู้เลยใครมาก่อนมาหลัง
ใช่ เดี๋ยวมีปัญหา
เดี๋ยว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 
เนี่ยสูตรของผ้ากุ้งเพื่อน
ไม่รู้แถวไหน แถวเดียวไม่รู้แถวไหน
แต่ดีวันนี้ไม่ร้อนมาก แต่ก็ร้อนอยู่
ยังไงย่างอะไร
ไม่ร้อนมากแต่ก็ร้อนอยู่เพื่อน
อยู่หน้าเตาด้วย
มาแล้วจ้าเนื้อเนื้อมาแล้วจ้าเนื้อ
ใครกินเนื้อก็ลองดูเลยนะฮะอยากให้ลองนะฮะ
เนื้อสิบห้าบาทเพื่อนๆอร่อย
เนื้อสิบห้าครับ แต่ลองชิมก่อนนะฮะเราจะรู้ว่า ไม่ผิดหวัง
เนี่ยอย่าเช็ดเตาเพื่อนป่ะเทคนิคการย่างต้องต้องเช็ดเตางั้นมันจะติดมันจะดำมา
ไม่ไม่ไม่ก็คือปิ้งได้เลยถ้ามันร้อน
นี่ประสบการณ์
เปิดเลยเปิด
เปิดย่างเปิดย่าง
เปิดย่างเนี่ย
ตาเปิดย่างจ้าตาเปิดใครเปิดเป็นบ้างเนี่ย
เพิ่งเปิดเอง เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด เพิ่งเปิดรอแป๊บ
เอาไปวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ที่ไหนล่ะ
เฮ้ย ไฟไม่กลัวเว้ยเฮ้ย
โอ้ยถูกแล้ว ยายยายมาปิ้งหมูอยู่เม็ดมะม่วงหายหมดแล้ว ยาย
เพื่อน
ไอโอ๊ย่ามาปิ้งหมูอยู่เม็ดมะม่วงหายหมดแล้ว
ไม่เป็นขายไม่ทันจริงๆไม่ด้วย เท่าไหร่ก็ไม่พอ
โอ้ปิ้งหมูเก่ง เปลี่ยนหน้าที่ดีกว่า
เนี่ยพี่หมูก็มาปิ้งหมูด้วย
แย่งตีแล้วแย่งตีดีแล้ว
<laughs> เจอมดแย่งตีแล้วเจอมดเจอมดตะโกนลั่นมาเลย เนี่ย เนื้อปิ้งโบ๊ะบ๊ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยสิบห้าบาท ลูกค้าลูกค้ามายืนรอเพื่อน แถวยาว
อันนี้พี่อันนี้พี่แก้วพี่แก้วซื้อมาเหรอ อันนี้ซื้อมา
คุณยาย คุณยายตาบอดยังมายายอยากมา น่ารักมาก เห็นลูกก็พามานะคุณยายได้ได้ฟังเสียงนะก็มาเนี่ยคุณยายสายตาสายตาไม่ดีนะ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เอาเอาเอา ซื้อ
พี่ก็ติดรั้ว
เอาไปใส่ได้ไงเอาไปใส่ได้ไง
เออนั่นเลย
ไม่มีที่คีบแม่ แป๊บนึงนะคะ
น้ำมันน้อยป่ะ
น้ำแห้งเหรอ
แห้งแล้ว
เติมน้ำเติมน้ำอ่ะ
ข้าวหมูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงใหม่นะ
มันถูกแล้ว
น่ากินอ่ะแต่คิวยาว
น่ากินแต่คิวยาวมาก ขายทุเรียนก่อน
ถูกแล้ว เอาฉ่ำๆฉ่ำๆบอกเออได้ไหมไหนๆคนดีเราคนจะฉ่ำอร่อย
ฉ่ำๆอร่อยไหม
มาเลยมาเลยสองสองสี่หก เจ็ดนี่เราไม่ต้องใช่ไหม
ข้าวหมูเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย
แล้วสุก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 แล้ว โดนไฟก็สุกแล้วพวกนี้
ข้าวเหนียวสี่ห่อสิข้าวเหนียวสี่ห่อเดี๋ยวไม่หน่อยลูก โอ้ยอย่าไม่เหนียวนะลูก
วันนี้ไม่ทันแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวสี่
ต้องเติมน้ำไหม
อ้าวอันนี้เอาสี่เองเหรอ
เติมน้ำไหมยัง
ยังยังเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เขาเราใส่สอง
เนื้อก็ย่างกันใหญ่
เดี๋ยวรอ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 พี่เกด กุ้ง มีคนนครถ่ายรูปด้วย
ได้ครับมา
นี่มาแล้วเพื่อน เนื้อโบ๊ะบ๊ะเพื่อน
ครับผม บุรีรัมย์
เนื้อเนื้อโบ๊ะบ๊ะ